สวัสดีครับ วันนี้พบกับนัทนะครับ Channel IsuzuTruck4Sale นะครับ Channel ของเราก็จะเป็นเรื่องราวของรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุก 4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อ 12 ล้อนะครับ ยี่ห้อ Isuzu นะครับผมก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับสำหรับท่านที่สนใจอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทางโชว์รูมของเราก็เป็นโชว์รูมที่ขายรถบรรทุกเยอะนะครับ แล้วก็จะมีรถบรรทุกพร้อมกับตัวถังในหลากหลายรูปแบบนะครับ จะได้มานำเสนอลูกค้านะครับเผื่อท่านใดที่ว่าสนใจรถชนิดไหนไปใช้ในธุรกิจของท่านนะครับ จะได้ทราบเป็นข้อมูลเป็นรายละเอียด แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับทางเซลล์ได้นะครับทางผมก็จะเป็นเบอร์ 0895220077 นะครับ เซลล์นัทอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เราบริการออนไลน์นะครับ ตั้งแต่รับจองรถนะครับ แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาถึงที่บ้านนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ท่านที่สนใจโทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ที่แจ้งไว้ข้างต้น หรือที่ขึ้นอยู่ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ยินดีตอบทุกข้อซักถามและข้อสงสัยนะครับ ประกอบการพิจารณาก่อนการตัดสินใจนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็เชื่อวางใจนะครับในที่ปรึกษาการขายนะครับ ว่าจะต่อรถที่มีคุณภาพนะครับ ได้มาตรฐานตามหลักการวิศวกรรมนะครับ เพื่อที่ท่านที่ซื้อรถไปแล้ว จะได้ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ก็วันนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นรถโม้ปูนนะครับ หรือว่ารถมิกเซอร์นะครับ หรือว่ารถคอนกรีตผสมเสร็จนะฮะก็เรียกได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่ถนัดว่าจะเรียกแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้รายละเอียดที่ตัวรถที่ตัวโม่เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมครับคันนี้ก็จะเป็นรถ 6 ล้อกลางนะครับ FRR 190 แรงม้า ก็เป็นรถที่ผลิตมาสำหรับการต่อตัวถังเป็นโม่คอนกรีตผสมเสร็จนะฮะหรือว่าโม่มิกเซอร์นี่แหละครับ โดยตรงเลยนะครับ สำหรับโม่นะครับที่เหมาะกับการติดตั้งบนรถ 6 ล้อไซส์นี้นะครับ ก็จะเป็นโม่ตั้งแต่ 3 คิว 3 คิวครึ่ง 4 คิวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับโม่ 3 คิวก็สามารถจดทะเบียนได้เลยนะครับ น้ำหนักที่คำนวณแล้วนะครับ รวมกับ ตัวคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ ก็ไม่เกินตามอัตราที่ ยื่นขอแบบกับทางกรมการขนส่งทางบกไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นโม่อาจจะไซส์ 3.5 หรือว่า 4 คิวนะครับ ทางลูกค้าก็ควรจะเช็คกับทางขนส่งจังหวัดของท่านก่อนนะครับว่า จะอนุญาต ให้ทำการจดทะเบียนรถได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าทางนายช่างไม่อนุญาตหรือว่าไม่เซ็นให้นะครับ ก็จดทะเบียนไม่ได้จะลำบากนะครับผม สำหรับคันที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ต่อมาเป็นโม่ไซส์ 3 คิวนะครับ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลย ก็วิ่งไปขนส่งจดทะเบียนได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทางร้านบุญรอดวัสดุคอนกรีต จากทางจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ ที่สั่งรถเข้ามา พร้อมกัน 2 คันนะครับ จะมีคันนี้ 1 คันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแพนให้ดูนู่นตรงนู้นนะครับ ไกลๆสีแดงๆนะครับ อีก 1 คัน 2 คันนะครับ ขอขอบคุณทางเซลโอด้วยนะครับ เจ้าของเคสนะครับ ที่ทำให้เราได้มารีวิว ได้มาชมรถ โม่นะครับ ตัวจริงกันในวันนี้นะครับ สำหรับอู่ที่ต่อ โม่ตัวนี้มาก็จะเป็นอู่ ผมเรียกว่า LIEBHERR นะ ไม่รู้ว่า ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> น่าจะเป็นภาษาทางโซนยุโรปเขาอะนะฮะ ถ้าไม่ผิด มาจากทางเยอรมันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่นะครับ ในประเทศไทยของเราก็ถ้าเป็น LIEBHERR นี่ก็ ชื่อชั้นไว้วางใจได้นะครับ ราคาก็อาจจะสูงกว่า บริษัทต่อโม่ใน ท้องถิ่น ก็อยู่หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้า เขาเรียกว่าต้องการแบรนด์เนมว่างั้นเถอะ นะครับ คือเชื่อมั่นในชื่อเสียงในประสบการณ์ของเขา ก็จัดไปได้เลยครับ แล้วแต่ทุนทรัพย์เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันบ้างนะครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เริ่มจากที่มากับตัวรถก็เป็นระบบเบรกแบบ ลมดันน้ำมันนะครับหรือเบรกทิฟฟี่นะครับ ที่อยู่ในรถ10ล้อกันเลยทีเดียว นะครับ รถรุ่น FRR 190 Mixer เนี่ยนะครับก็จะติดตั้ง Flywheel PTO นะครับ สำหรับการ หมุนโม่ นะครับ ตัวนี้เขาก็จะทำตัว บังเพลาปั่นที่ต่อจาก Flywheel PTO เอาไว้ด้วยนะครับ มีถังลมนะครับ มีถังเก็บน้ำนะครับถังเก็บน้ำ ถังเก็บน้ำ ลูกนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะ อยู่ประมาณ300 ลิตร นะดูจากตัวเลขครับ290ก็ความสวยงามความ balance กับรถก็ลงตัวนะครับ โม่ 3 คิวก็ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ คันที่รีวิวคันก่อนต่อมาเป็น 4 คิวนะครับ ก็จะดูแบบ เต็มชัสซีมากกว่านะครับ ก็จะมีกาดข้างกันมอเตอร์ไซค์ ครับ บังโคลนเป็นอะไรเอ่ย คล้ายๆเป็นอลูซิงค์อะฮะ บันไดอลูซิงค์ ครับแล้วก็มีสายยางฉีด น้ำ ไว้ใช้งาน นะครับ แล้วก็มีตัว ควบคุมทิศทางการหมุนของโม่นะครับ ไปทางซ้ายก็ ปล่อยคอนกรีตออกมาไปทางขวาก็บรรจุคอนกรีตเข้าไปหรือ ในขณะที่วิ่งก็ทำให้มันหมุนกวนคอนกรีตอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ไม่แข็งตัวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น คันเร่งปรับความเร็ว ในการหมุนของโม่นะครับ สายยางฉีดน้ำก็มีให้2จุดเนาะ ด้านท้ายรถ1จุดแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เอาไว้บางที ฉีดน้ำเข้าไปในโม่เพื่อที่จะทำให้ มันเหลวขึ้นนะครับ ตัวกรวยโหลดนะครับ แล้วก็มีราง ปล่อยคอนกรีต ด้านข้างก็มีตัว ท่อ PVC ขนาดใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะราวๆ1ฟุต ผ่าครึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ ต่อ ทางไหลของคอนกรีตให้ยาว ออกไป มากขึ้นนะครับ เทคอนกรีตออกไปได้หน้างานที่อาจจะอยู่ไกลจากรถ ออกไปอีกได้สักประมาณ4 เมตรนะครับ ตามความยาวท่อ PVC สีฟ้านี่เลย สำหรับรถมิกเซอร์นะครับของ Isuzu ก็จะมี ด้วยกันอยู่3รุ่นนะครับตัวนี้เป็นรุ่นกลาง นะครับคือ FRR 190 แรงม้า สำหรับโม่ 3-4 คิวนะครับ รุ่นที่เล็กกว่านี้ก็สำหรับโม่ขนาด 2 คิว จะเป็น Isuzu L นะครับ NMR 130 แรงม้า ติดตั้ง เหมาะสมกับโม่ ความจุขนาด 2 คิวนะครับ 2 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็พี่ใหญ่ของเรานะครับอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็น 10 ล้อ 2 เพลานะครับ FXZ 320 แรงม้า ตัวนั้นก็จะสำหรับ โม่ 5 คิว 6 คิว 7 คิวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อาจจะทำร้านวัสดุก่อสร้างมีแผ่นคอนกรีตนะครับ ต้องการรถมิกเซอร์รถโม่เอาไว้ส่ง คอนกรีตให้ลูกค้านะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เซลนัทนะครับ 089-522-0077 นะครับ ยินดีบริการนะครับ ใช้รถโม่อีซูซุสบายใจครับ ประหยัดน้ำมันแข็งแกร่งทนทานนะครับศูนย์บริการรองรับเต็มไปหมด อะไหล่ก็ถูกนะครับ เข้า service ก็ไม่ต้องรอนานนะครับเพราะว่าศูนย์เราเยอะนะครับรถไม่หนาแน่น ช่างก็มีฝีมือนะครับเพราะได้รับการ training หรือการอบรม มาตลอดนะครับ จากตรีเพชรอีซูซุเซลนะฮะ สงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็ กริ้งกลางเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ของนัทเลยนะครับ 0895220077 หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ครับเบอร์นี้แหละนะครับ เป็น LINE ID แล้วก็ค้นหาโดยเบอร์โทรก็เจอนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยสอบถามกันจนสบายใจกันจนเข้าใจรายละเอียดทางด้านเทคนิคทุกอย่างนะครับ แล้วก็ค่อยสั่งรถกันนะครับ ง่ายๆ สบายๆครับ ยินดีบริการ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ